Oh. Ha. No. Alright. What up? Let's go.
I really, really do. Well, hey, so much I need to say. Been lonely since the day you went away. So sad but true. For me, there's only you. Been crying since the day you went away.
สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้วิชาประวัติศาสตร์จะมาสอนเรื่อง ความจริงกับข้อเท็จจริง ความจริงกับข้อเท็จจริงนั้น ก็จะมาสอนให้นักเรียนรู้จักแยกแยะเรื่องราว แยกแยะว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เราได้รับรู้มานั้น ส่วนใดเป็นความจริง และส่วนใดเป็นข้อเท็จจริงค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของคำถามทางประวัติศาสตร์ค่ะ หรือที่เรียกว่าการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ
Oh. Ha. No. Alright. What up? Let's go.
ค่ะ การตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์นักเรียนได้เรียนมาแล้วในช่วงชั่วโมงแรกนะคะ ก็คือเราจะต้องเตรียมตัวไปเป็นผู้ถามที่ดี ในหัวข้อที่เราจะต้องการหาข้อมูลนั่นเองค่ะ และผู้ที่เราจะไปถามนั้นจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่เราจะไปถามด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องคำนึงว่าเราจะไปถามใคร ถามอะไรและถามเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งการตั้งคำถามทางประวัติศาสตร์นั้นมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าจะนำไปสู่การหาคำตอบ และเป็นแนวทางในการสืบค้นเรื่องราวของท้องถิ่นในอดีตได้อย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ มาในหัวข้อเรื่องความจริงกับข้อเท็จจริงกันบ้างนะคะ ความจริงนั้นหมายถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง สามารถตรวจสอบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่มีหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันนะคะ และยืนยันได้ว่าข้อมูลที่เราได้สืบค้นมานั้นเป็นความจริงค่ะ ค่ะ ในด้านของข้อเท็จจริงนะคะ ซึ่งข้อเท็จจริงนั้นจะหมายถึงข้อมูลที่มีการรวบรวมได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ แต่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบว่าข้อมูลใดนั้นเป็นข้อมูลที่เป็นจริง หรือว่าข้อมูลใดเป็นความจริงนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่มีผู้สร้างหลักฐานขึ้นมานะคะ และอาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพอเราได้ข้อมูลมาจากใครนะคะ เราจึงต้องไปแยกแยะอีกทีว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่านะคะ และมีอีกอย่างนะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ จะขึ้นอยู่กับหลักฐานที่เรามีอยู่นะคะ หากมีการค้นพบหลักฐานนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลใหม่หรือข้อเท็จจริงนะคะคำอธิบายเกี่ยวกับความจริงในประวัติศาสตร์นะคะ จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ค่ะ ในการสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะ เมื่อนักเรียนมีการรวบรวมข้อมูลต่างๆ มาแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องแยกแยะข้อมูลที่นักเรียนได้มานะคะ ว่าข้อมูลใดเป็นความจริง ข้อมูลใดเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อที่จะเราก็จะได้สามารถหาคำตอบจากคำถามที่เราถามมาถามกับตัวเองว่าเราต้องการรู้เรื่องนี้ เราจึงไปสืบค้นข้อมูลมา เมื่อเราสืบค้นข้อมูลมาแล้ว เราก็จะต้องมาแยกแยะอีกว่าข้อมูลที่เราได้รับมานั้นเป็นความจริงหรือเป็นข้อเท็จจริงนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างนี้นะคะเขาเรียกกันว่าการตอบคำถามทางประวัติศาสตร์ได้อย่างมีเหตุผลค่ะ ค่ะ นักเรียนอาจจะยังแยกแยะระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงไม่ออกชัดเจนใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ชมกันนะคะว่าข้อเท็จจริงกับความจริงนั้นแยกยังไงนะคะ โดยตัวอย่างของวันนี้นะคะจะเป็นนิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะ แล้วพอเราฟังนิทานจบเราลองมาดูกันซิว่า ส่วนใดที่เป็นข้อเท็จจริง และส่วนใดที่เป็นความจริงค่ะ เราไปรับชมนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลจากหลักฐานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ตามแหล่งต่างๆ แล้ว วันนี้เราจะมารู้จักการตรวจสอบข้อมูลที่เราได้มากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความจริง และอะไรบ้างที่เป็นข้อเท็จจริง
สวัสดีค่ะนักเรียน ที่ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มีเจดีย์องค์หนึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าเจดีย์พระธาตุก่องข้าวน้อย มีลักษณะคล้ายกับกล่องข้าวที่ชาวอีสานใช้ใส่ข้าวเหนียว เจดีย์นี้มีเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา และในวันนี้ ครูจะเปิดตำนานกล่องข้าวน้อย ให้ทุกคนดูกันนะคะ
ทองเป็นชายหนุ่มนิสัยวู่วามเอาแต่ใจตนเอง วันหนึ่งเขาออกไปทำงานแต่เช้ามืด รออยู่จนสายไม่เห็นแม่นำข้าวมาส่งทำให้รู้สึกหงุดหงิด เพราะหิวจนแสบท้อง คอยชะเง้อมองหาก็ไม่มา ครั้นดวงตะวันลอยสูงเกือบจะตรงศีรษะ เห็นแม่ถือกล่องข้าวเดินกระย่องกระแย่งมาแต่ไกล ทองรีบลุกออกจากร่มไม้ตรงเข้าไปต่อว่าทันที
แม่มัวทำอะไรอยู่อะรู้หรือเปล่าว่าข้าหิวจนจะเป็นลมอยู่แล้ว
อย่าโกรธเลยลูก
แม่หยุดยืนหอบหายใจด้วยความเหนื่อยเนื่องจากเดินฝ่าเปลวแดดมาเป็นระยะทางไกล
แม่เป็นไข้ไม่ค่อยสบาย พอลุกไหวก็รีบหุงข้าว หุงปลา แล้วเอามาให้เอ็งนี่แหละ
และทำไมถึงเอาข้าวใส่กล่องใบเล็กนิดเดียวมาให้ข้า จะพอกินได้ยังไง
ถึงกล่องจะเล็ก แต่แม่ก็อัดข้าวมาแน่นนะลูก
พูดมากอยู่นั่นแหละ รีบส่งข้าวมาให้ข้าเร็วเข้า
ทองกระชากกล่องข้าวมาจากมือแม่จนแม่เสียหลักล้มลง แต่ชายหนุ่มก็ไม่สนใจใยดี รีบเปิดกล่องข้าวกินอย่างหิวโหย เมื่ออิ่มแล้วจึงรู้ว่าแม่พูดจริง เพราะข้าวในกล่องยังเหลืออยู่อีกมาก ทองเห็นแม่นอนนิ่งไม่เคลื่อนไหว รีบเข้าไปดู ปรากฏว่าหญิงชราล้มหัวฟาดพื้นสิ้นใจไปแล้ว ชายหนุ่มเริ่มสำนึกตัวว่าตนเองทำรุนแรงกับแม่ เข้าไปกอดศพร้องไห้ แต่แม่ของเขาก็ไม่มีวันฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว ทองได้สร้างพระธาตุขึ้นองค์หนึ่ง ณ ที่นั้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลและใส่กระดูกของแม่ไว้ เนื่องจากลักษณะของพระธาตุคล้ายกล่องที่แม่ใส่ข้าวมาให้ ชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระธาตุกล่องข้าวน้อย ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในเขตจังหวัดยโสธร
นักเรียนรู้ไหมคะ ว่านิทานเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่นี้ มีทั้งความจริงและข้อเท็จจริง หรือเรื่องที่เสริมแต่งปะปนอยู่ด้วยกัน แล้วเราจะทราบได้อย่างไรล่ะคะ ว่าเรื่องใดเป็นความจริง เรื่องใดเป็นข้อเท็จ ความจริง หมายถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง สามารถตรวจสอบพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง และมีอยู่จริง เช่น ตำนานเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่ครูเล่าให้ฟัง สิ่งที่เป็นความจริงก็คือ พระธาตุก่องข้าวน้อย ซึ่งเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน มีลักษณะเหมือนก่องข้าว ตั้งอยู่ในเขตวัดพระธาตุก่องข้าวน้อย จังหวัดยโสธร สร้างในพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 25 สมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนข้อเท็จจริง ก็คือคำอธิบายเรื่องราว หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เสริมแต่งขึ้นเพื่อผลต่างๆ เช่น เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ ความน่ายำเกรง หรือความสนุกสนานที่เราจะต้องตรวจสอบเพื่อหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลต่อไป ส่วนข้อเท็จจริง คือเรื่องราวของพระธาตุก่องข้าวน้อยที่เล่าสืบต่อกันมาว่า ลูกมีความสำนึกผิดที่ได้กระทำรุนแรงต่อมารดาจนถึงแก่ความตาย จึงได้สร้างเจดีย์พระธาตุก่องข้าวน้อยแห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ขออโหสิกรรม และล้างบาปที่ตนกระทำมาตุฆาต คราวนี้นักเรียนเข้าใจถึงความแตกต่าง ระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงหรือยังคะ เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้ และเมื่อสักครู่ที่นักเรียนได้ชมจบไปก็คือตัวอย่างของการแยกแยะข้อเท็จจริง โดยดูจากตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะค่ะ และก็เพื่อจะเพิ่มเติมให้นักเรียนได้ฝึกลองทำนะคะ คุณครูก็จะมีใบงานที่ทดสอบความรู้เกี่ยวกับความจริงและข้อเท็จจริงให้นักเรียนทำนะคะ และก็อย่าลืมไปทำใบงานที่คุณครูให้ทำนะคะ เพื่อฝึกในการแยกแยะนะคะ แล้วก็วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ